รอลุ้นกันครับคืนนี้ รูมันครับ ได้กลิ่นแต่เยี่ยวมันเลยครับ คืนนี้เป็นไงเนาะ สิหมานวะเนาะคืนนี้เนาะ นี่ครับกัดใหม่ๆเลยครับ ผมว่าหมานแน่เลยครับคืนนี้ รอลุ้นอีกทีครับผม นี่ครับ อยู่ไม่อยู่ไม่รู้ครับ ใส่ดูไปก่อนครับผม แต่ผมว่าคิดว่าน่าจะอยู่เลยครับอย่างนี้ นี่ครับ นู่น เอาครับ มาดูครับผม หมานครับหมาน กันหลอดนะกันทุก นี่ครับผม มันหมานครับ หนูน้อยหนูน้อย หมานอยู่เด้อครับ ถือว่าได้การครับผม ถือว่าได้การได้การครับ นี่ผมบอกแล้วว่า อันนี้แน่นอนครับ เก็บมาก็ได้ทุกปรำโอเค หมานครับพี่น้อง เฮ้ยเนาะ เจ๊ ถูกตัวน้อยครับ น่าจะเป็นลูกครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป จะจับ เอาไปเลี้ยงครับ จะรอดให้บ่เนาะถ้าจะเอาไปเลี้ยงนี่ นี่ครับตัวน้อย น่าจะมีหลายตัวอยู่ครับ สั่นตรอกก็ไม่มา โอ้เธอกระดาษเตรฟองเลย ตัวซัมนี้นี่ อุ้ยหำดักเลย เกือบจะขาดแล้วครับ เตียบปรำนะเตียบ นี่ครับ หนุบัดต่อ